สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคย ONEIDOWN Game วันนี้ก็มาเล่นเป็นฮีโร่เดโวนะครับ มาดูกันว่าจะดึงโดนหรือไม่โดน จะดึงตึงหรือไม่ตึง อ้าว ดึงทีแรกก็เบ้าแล้ว เออ จะได้กินไหมนอวันนี้ วันนี้จะได้กินไหมนอ ตายตายแบบนี้ดึงไม่โดน อ้าวข้างล่างมีประเด็นครับ เอาเรียบร้อยอามาลา first blood ไปนะครับ นกฮูกตับโต โอ้โห ตายเป็นตัวแรก อ่ายึกยึกยักยักยังไง ยังไง หวานเจี๊ยบอยู่ข้างบนน่ะ บอกเลย อ้าวโดนโดนแล้วดบตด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 อยู่จังหวะนี้ อ้าวแยกล่างวะอ้าวเรียบร้อย เดี๋ยวมีอิโต้โบกหัวไปนะครับ ล่วงไปหนึ่ง นั่นแน่ดึงเซิงว่าเออดึงที่แรกไม่โดน หรือว่าจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กเนี่ย <laughs> พูดเรื่องกูนี่วะเนี่ย <laughs> อ่าตามมาข้างล่างเรียบร้อยล่วงไปอีกทีแฮมเมอร์ล่วงไปนะครับ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากไม่ตึงมากนะครับ เล่นฮาฮา ไม่ซีเรียส วันนี้ก็มาเล่น เล่นโซโล่อีกเช่นเคยไม่มีเพื่อนเล่น เล่นคนเดียว แต้มตอนนี้ก็อยู่พันหกนะครับพันหกนิดๆไม่ถึงพันเจ็ดหรอก พันหก ยี่สิบอะไรแบบนี้อ่าเดินมาเดินมายังไงตดมาแล้วจังหวะนี้ตดมาแล้วดึงมา อ้าวถุยน้ำลายใส่หนึ่งที ตีอยู่จังหวะนี้เอาเรียบร้อยเอาดมตดดมตดเอายังไงยังไงยังไงเอายังไงยังไงเอาบังเอาบังกันเอา มึงก็ไว้ให้กูสักตัวกูบังแม่งเลยอะไรแบบนี้ แดกแอปเปิลมาจังหวะนี้เอายึกยักยึกยักอ้าวตายหรือไม่อ้าว อ้าวตายนะแซนตายนะแซนอ้าวฆ่าตัวตายไปนะครับแซนไม่ได้กิน จังหวะนี้ก็ได้เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็ ห้าต่อสามนิดๆหน่อยๆ อ่าผมก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับเพิ่งเปิดทำใหม่ ฝากติดตามด้วยนะ คนติดตามผมยังไม่ถึงร้อยเลยช่วยๆกันหน่อยนะครับคนที่หลงเข้ามาดู กดให้หน่อยจึ๊กหนึ่งก็ยังดีไม่ต้องสองจึ๊กนะจึ๊กเดียว คนติดตามแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ
Love food fights.
Oh, a snack.
อ้าวไอ้อ้วนมาอยู่ที่เดิมอ้าวมาตัดอ้าวเขาเห็นยังไง
Weapons for dessert.
กลับมาเหมือนเดิมเอาข้างล่างมีประเด็นกันเกิดขึ้นอีกแล้วเอามาลาอย่างเอาอ่ะ
Fall.
แค่นี้แหละอ่ายังไงยังไงอ่ะจึ๊กจึ๊กจักจักกันจึ๊กจักอ่ะจึ๊กจึ๊กจักจักอืมลีลาเหลือเกิน
Trump, Trump. Waka waka Trump.
แต่ต้นไม้อ่าดึงคลิปเหรอดูนะตดตดเลยตดเลยจังหวะนี้ดึงทันเดอร์มาแดกครับจังหวะนี้ตดให้ดมอยู่ล่วงไปหนึ่งอ่าหนีมาจังหวะนี้อ่ายังไงยังไงยังไงอ่ามีเพิ่มเลือดให้อ้าว
Trump, Trump.
อ้าวมาแล้วดึงมาแดกเฮียอย่างเอาครับถ้าดึงมาแดก
Fights.
ดึงดึงลานเพื่อนนี่อย่างเอาบอกแค่นี้แหละถ้าดึงมาให้แดกอะ
Never satisfied.
ไม่ได้หรอก เอาแล้วเอาเอามาลาตันหนึ่งทีโอ้ยข้างล่างสามตัวเลยเพื่อนถอยก่อนโหตันมาจากแฮมเมอร์นะแฮมเมอร์ทุบหัวตีตีอุ้มตุ้มดุมลำดุมลำเอาต่อหรือไม่หรือว่ายังไง
Yeah,
ตัดมาด้านบนต่อ
of course.
ด้านบนทำอะไรฟาร์มครับนี่กูรัดคลิปแม่งเลยนี่
I'm never satisfied.
แต่โดนกดถึงกับย้ายเลนมาแค่นี้แหละ <laughs> ดึงมาอือหือเอวพี่ว่านไปไหมนะอือหือ
I'm getting there.
กะสามร้อยสิบองศาแล้วนะว่าจะต้องโดนอ่ะไม่โดนได้ไงตอนต้นเกมนี่ก็ไม่มีอะไรมากฟาร์มคิวๆไปแบบนี้แหละ
Trump. I love food fights.
หวานแล้วมั้ง
Oh, a snack.
อ้า วยืนอยู่ไกลเลยอ้าว
Waka waka chop.
อ้าว
I'm getting there.
ประเด็นข้างล่างก็มีโหแบบรุนแรงนะแฮมเมอร์จะเดินมาตัน
Oh,
อาจจะดึงมุมเดิมนะครับ
Neil brought weapons for dessert.
เดี๋ยวนี้เดโวเขาไม่ไปข้างล่างกันนะเขาจะอยู่ข้างบนตรงนี้นะ
Oh, a snack.
เขาจะเล่นอยู่เลนบนอย่างเดียวไม่ไปข้างล่างเพราะข้างล่างมันได้คิวยากมันยังไงไม่รู้ถ้างั้นถ้าไม่อย่างนั้นก็จะอยู่กลางเป็นส่วนใหญ่นะถ้าคนเล่นตึงๆโอ้โหแม่ง
I'm getting there.
อยู่กลางเลยอะ เอาแซนไม่กลับมาสักทีเลยเอาข้างล่างมีประเด็นกันเกิดขึ้นนะอามาลา เอาเอาเอาฟินมาทำไรสูบมาเอาดึงมาแดกอืจังหวะนี้กัดคอคว่ำคว่ำคว่ำอยู่แล้ว
มันแม่นบ่
ล่วง เอาทันเดอร์ทันเดอร์วิ่ง วิ่งมานาหมด เห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะ ฟาร์มไปนะจังหวะ ตอนนี้สกอร์รวมก็เก้าต่อสี่นะครับเดโวคิวบีสี่ตายไปหนึ่งนะ ตายแบบว่าฆ่าตัวตายเลยแบบนี้ไม่ให้คลิปไม่ให้ตังค์
Satisfied.
ไม่ให้วิวด้วย อ้าวข้างล่างมันเกิดประเด็นอะไรกันนั่นน่ะหันษากันอะไรข้างล่างโอ้โหอมรา อมราโดนพัดมานะโอ้โห อุ้ยขี้โอ้โหขี้ยังแรง อุ้ยอุ้ยพายุมาทอร์นาโดทอร์นาโดโอ้ล่วงอ้าวตัดมาจังหวะนี้เดโวฆ่าไปแล้ว อึอะอึ ข้างตัดไปข้างล่างยังมันนะตัดมาอีกทีทันเดอร์ทันเดอร์ เดอร์ไงหิวไหม ลากคลิปมาจะป้อมหมดแล้วนะครับ นี่ฟาร์มแล้ว
Oh, good. Leo brought weapons for dessert.
เฮ้ยดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้อ่ะมับมากัดคออือโดนพัดมา โอ้โหตดไม่โดนนะตดตดไม่โดนมั้งโอ้ยอุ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 ้ย อุ้ยอุ้ยได้ได้ตัวนึงยังดี อือเรียบร้อยโดนปิดตำนานไปนะจังหวะนี้อ่าตอนนี้ก็ได้ไป มีบิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ พี เค ข้างล่างก็เดือด เผ็ดมันเหมือนอยู่ข้างบนนะแต่ตรงกลางไม่มีประเด็นอะไรเกิดขึ้นนะครับ ฟาร์มไปแล้วนะ
Leo brought weapons for dessert.
กดทั้งบนกดทั้งล่างฝั่งโน้นจะเอาอะไรมาเกิดบอกแค่นี้แหละ
What's not? What not? I'm getting there.
วันนี้จะเอาป้อมบนหรือเปล่า ใครอยู่หลังป้อมไหม อ่าเห็นแฮมเมอร์
I'm never satisfied.
โอ้โหฟินฟินฟินโอ้โหเอาบิงมาบิงมาทำอะไรเนาะบิงมาทำอะไรนะตดอยู่ ตดอยู่ โอ้
หอคอยซุ่มมัน
เขาไปทำอะไรเขาอยู่ข้างนอกกันหมดแล้ว อุ้ยบิดนิดเดียวเอาตด ตดมาจังหวะนี้ไม่ทันละมั่งไม่ทันแล้ว บิงมาโอ้โหจังหวะนี้กัดคอคว่ำคว่ำคว่ำอยู่นะโอ้โหฟินซูมโอ้โห โดนสอง skill เต็มเต็มหน้าเลยซูมจอๆเอาตายหนึ่งจังหวะนี้ต้องมีตายหนึ่งอะ เอาเอาเอายังไง ยังไงยังไง ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยจะได้เปล่าเอาปักงู
หอคอยซุ่มมัน บ่เหลือเลย
ตีเอา ล่วงเอาตายไหมนะตายไหมนะติดคลิปตายแล้วนะเอาเอาเอา เอา เอารอดเฉย ไม่ตาย <laughs> ไม่ได้เพราะว่าไม่มีกระดาษฟ้า <laughs> นะครับจังหวะนี้จะป้อมกลางแล้วอมรา อ่าเดโวมาขึ้นมาข้างล่างมาจังหวะนี้โดนตดกัดคอทันเดอร์คว่ำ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 ไปนะครับ วันนี้ตด ตีตดตีโอ้ยดึงไม่โดน ตายเองหรือเปล่าตายเองหรือเปล่า วิ่งหนีมาจังหวะนี้ วิ่งหนีจังหวะนี้กลับไปดึงหรือเปล่า ไม่ไปเอ้าโดนทันเดอร์พามาเก็บตายวิ่งกลับบ้านที่จังหวะนี้ จังไรจริงๆ ถ้าอัพ skill สองมากกว่านี้น่าจะตาย จังหวะเมื่อกี้ อันนี้ไปอัพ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 หนึ่งกับอัพสามนำ เลยไม่ตาย ตดไม่เข้าปอดเยอะ เอาเป๊ปวิ่งมาจังหวะนี้ยกโอ้โห ขาดไม่โอ้โหโดนถุยไปนะครับ พลิกตะแคง นอนไปนะครับ
นาน
ชูหรอ
นานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
เอาละครับเดโวตัดมาจังหวะนี้ดึงตัวปลอมมาแดก ตดพุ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 ดอยู่นะครับเป๊ปมา เป๊ปมายังไงโอ้โหเป๊ปตัดถึงไหม เอายกมาอีกทีเปิดอันนี้มาแยกล่างรูนมาเอาไปไหนไปลงไหนเอาไปลงกลาง เอาวิ่งหนี แม่งอันติหนีถึงกับอันติหนีอะบอกแค่นี้แหละ เกิน ตอนนี้ก็ได้กันเวทมาแล้วครับ กันเวทใหญ่แต่ยังไม่ออกบาเรียนะครับเอาดึงมานิ่งๆแบบนี้ก็เสร็จโจรเลยครับ
มึงยังบ่เศร้า
กัดคอกล่อมกล่อมกล่อมอยู่ปุ๊บฟินซูมอ้า ขาดตัวตายโดนปิดไปมาไปแล้ว ตายเอาบวกกันอื้อคือ อุ้ยพะโล้เยนงเลยจังหวะนี้เละเทะไปเลยที่เรียบร้อยเรียบร้อยตายหมดแน่ๆดูทรงแล้ว เละเทะเลย <laughs> เละเทะ
มึงยังบ่เศร้าตีนะ
อืมเรียบร้อยจังหวะนี้เกิดมาเรียบร้อยแล้วมายังไง บิงมาหรือเปล่าเอาบิงมากัดใครวะนะอือหือ กัดฟินหรือเปล่าเอาโดนดึงมาแดกอีกอือหืออือหือ ม โหเละเทะเป็นข้าวแกงหม้อรวมเลยจังหวะนี้ พูดแล้วก็หิวยังไม่ได้กินข้าวเลยโอ้ยตายกินข้าว ถ้าใครเล่นเกมนี้ไหมถ้าคนหิวหิวถ้าไม่ได้กินข้าวนะบอกเลย
บ่เหลือแล้ว
จบ จบข่าวแม่งโคตรหิวอยู่ในป้อมแม่งเข้าไปเอาอยู่ในบ้านแม่งยังเข้าไปเอาบ้าชิบหายคนคนบางคนนะ แต่ผมไปเข้า ไปเข้าก็บ้าเอ้ายกมาจังหวะนี้กัดคอกลมกลมกลมมาเรียบร้อยล่วงไปทันเดอร์ จังหวะนี้เล่น จังหวะนี้ จังหวะนี้ แทนถึงกับไม่ทำอะไรแล้วจังหวะนี้ โดนกดยาว ถ้าต้นเกมมาเรากด carry เขาอยู่ก็ กดไปเรื่อยๆนะอย่าปล่อยนะ แล้วก็ตีบ้านตีป้อมไปเรื่อยๆ อย่าให้มันผุดมันเกิดถ้ามันเกิดมาแล้วเราจะสู้ไม่ไหว แต่ไม่เป็นไรเรากัดทรู บี เค บี ละ เอาจังหวะนี้เอาเอาแซนแซนยังไงเอาโดดดมตดเอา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  เอาจะดึงมาเปล่าจะดึงเปล่าจะดึงเปล่าเอาเอาเอา เอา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 ไม่โดนอีกโอ้โหยึกยึกยักยักคันนู้นก็ยักยักยึกยึก อืมฟินแม่งวินวอล์กหนียังไวอ่ะ กลัว ตอนนี้เดโวก็ฆ่าไปสิบแล้วเนาะตายสี่แอนสิบสาม ลาดเข้ามาล้วนล้วน ล้วนล้วนเลย ธรรมดาก็ตีป้อมนะบึกบึก บึกไม่สนอะไรครับบึกเอาเอาเอาเข้ามามาแล้วเอาเอาสองคนแล้วนะ เอาเอาอย่างวันนี้เอาแตกแล้วทำไงเพื่อเพื่อสละชีพเพื่อป้อมอันเดียวโคโล เอาเข้าไปวานฟ้าแล้วเอาเอาเอาเกิดมาอีกทีเอาเอาโดนลุมแล้วหม้อแกงรวมได้วันนี้โอ้โห เละเทะเหมือนข้าวแกงเลย อืมดักรอใครเอ่ย ใครจะมาฟาร์มป่าหรือเปล่า
นาน นานนาน
ไม่มาล็อกมันดันบนตัวหนึ่งอ่ะดักไงก็ไม่มาหรอกถ้าไม่โง่จริงอะนะ
มึงยังบ่เศร้าตีนะ
ไม่มาโง่ มาแล้วครับหนึ่งคน มาแล้วครับสองคนฟินกับนกฮูกตาโปโป มาแล้ววันนี้เอาเอายังไงเอาบิ๊กมาเอาฟินก่อนเลยกัดคอก่อนเลย เอาโอ้สลวกมาแดกแบบไม่เห็นอะไรหืม กดจังหวะนี้เปิดอันนี้มาอุปกรณ์เวทใหญ่เปิดบาเรียมาเอา โดนผ่าหัวไม่เข้าไม่ตีไม่เข้ายังไงยังไงเอา ดึงมาแดกวะอุ้ยโจโจขนาดนี้ไม่โดนได้ไงโอ้โหตายเรียบร้อย เรียบร้อยจังหวะนี้เรียบร้อย ก่อนนี้มุยด้วยแม่งนี่ก็เรียบร้อย ทันเดอร์ล่วงไปติดพิษนะครับเอาเอาวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ แม่งทรมานเขาชิบหายหาเนี่ยแม่งเอ้ย สุดยอดจริง ไม่ตีเขาด้วยนะให้มาเขาทรมาน สุดยอด วันนี้ว่าไงวันนี้ว่าไงเอฟมา มากัดคอแล้วไป โดนพัดพายุ ไต้ฝุ่นทอร์นาโดอ้าวพูดอะไรแล้วดึงมา เสียดหน้าไปนิดนึงครับโอ้โหเลือดติด กระสวกมาเลยนะ กระสวกก็เหมือนเกี่ยวอะไรเนี่ย เอาอมราโดนตันมาเอาอย่างไรนี้เอา แต่เกิดเปล่าให้เพื่อนหรือเปล่าเอาฟินฟูใส่เอาเกิดเป้าหมายอย่างไวมาฟินนะโอ้ยดึงมาแดกตดตดอยู่ตรงนี้โอ้ย ตีสะท้อนอย่างแรงอ่ะบึกบึกเดียวโหแม่งขี้แรงว่ะ คาร์ลอตแม่งขี้แรงเกิน แม่งก็ออกขี้อีกอันนะมึงเอ้ย คาร์ลอตแม่งชิบหายไปวอดหมดนะ แต่ถ้าไปโดนเบดเมลแล้วมึงเอ้ยกับล่อง อ้าวได้ขวานอีมุยทองขวานอีมุยอีมุยทองมาแล้วนะครับ หืมพูดติดติดขัดเลยเนี่ย ขวานอีมุยขวานอีมุยมาแล้วขวานอีมุยทองมาแล้ว จังหวะนี้ จังหวะนี้ ยังไงมึงอีตุ้ยโอ้โหทันเดอร์ตีมาอู้กัด กัดอยู่จังหวะนี้อู้อู้ตายเปล่าตายเปล่าอุ้ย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 เอ้าไม่ตาย ไม่ตายด้วยว่าโอ้โหตัวอ้วนตับเลย มากลับบ้านไปเติมเลือดก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกที อ้าวได้หัวใจแล้วครับหรือว่า heart นั่นเอง กดเขาเยอะแม่งเอา heart ไปทีแรกเลย <laughs> ฝั่งนู้นตีตีไม่ถึงตัวแล้วบอกเลย ถึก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 เลย โหเลือดสามพันกว่าหรือจะสี่พันแล้วนะได้ heart อีกลูกนึงเลย ยืนได้เป็นนาทีอ่ะ เป๊ปมาจังหวะนี้ไงโอ้โหยกโซดมาหือปิดล่วงอย่างไว แฮมเมอร์
I'm getting there.
แฮมเมอร์ถึงกับตันวิ่งหนีเลย
I love food fights.
ตอนนี้ผมก็เปิด เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนี้ด้วยนะ
I'm never satisfied.
เปิดต้นเกมมาเนี่ยมันจะไม่ลุ้นนะครับ
What's not?
ยังไงจะขึ้นยังไงจะขึ้นบ้านไหม
What not?
กดเขาสเลทที่ขนาดนี้
What is full?
อ่าเราพูดตายได้เพื่อน
Haste.
วิ่งไปวิ่งมาเอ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 าเรียบร้อยสามทีล่วงบึกเลยเนี่ย หนึ่งสองสาม อุ้ยสี่ที ถ้าไม่แยกร่างก็สามทีเนี่ยแบะแบะแบะ ชี้แม่งห้าร้อยกว่าเอา เจ้าคอคนเดียวเหรอใช่เปล่า เฮ้ยถ้าแบบนี้ได้ยังไงชอบรับ ไม่ต้องตีหน่อยเพื่อน อ้าวขอลองรับดีนี่ โอ้โหชี้เจ็ดร้อย อุ้ยเป็นร้อยโอ้โหเฮียตีแรงวะ เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยรับอีกลูก นอน ตะแลงแตงนะครับ มากันแล้วจังหวะนี้เอา
ขี่ดื้อไรก็ตายทำซะบักลิงเอ้ย
ไปถ้ารอดได้
Oh, good. You brought weapons for dessert. I'm never satisfied.
เอากระทาฟ้าหรือ อะไรที่มันให้ดึงดึงแบบว่าไกลๆนะน่าจะดึงได้อยู่นะแต่นี้ไม่เอาขี้เกียจ เกมนำซะขนาดนี้แล้ว เอาแรกมาในวันนี้เอ้า
โอ้ยมันแม่นบ่
กูดึงมาแดก ไอ้เหี้ยโดนได้ไงเนี่ยจังหวะเมื่อกี้เอา
ตายบ่สู
เต็บเข้ามาโอ้โหโดนตันสองดมตดกัดคออยู่
แนวกันเบิดเลย
ตดพูดปูดปูดอยู่พูดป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 ูดอ้าวทับคิวแรกมาเอ้าดึงมาแดกโอ้โห
กระดอกกระเดียแต่สิบ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
ทุบหัวไปทีนึง เอาปิ้นยิงอยู่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเอาดมตดโอ้โหนึกว่าตัวปลอม
หอคอยซุ่มมัน ซุ่มเกียร์บ้านหรือเมืองกันขอสีคักคัก
อือหือ โอ้โหเรียบร้อยล่วงแบบบุกบักนะครับ
แม่งมุนเอเล่
เอเล่
ตายดับแนวเบิดเลย
เอ้า
มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
คอนเฉยเลยอะไรครับเนี่ย ดูคลิปผมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ
มองอยู่ของซุ่มมันมุนอุ้ยปุ้ยแล้ว
อย่าลืมนะ กดติดตามไม่ถึงร้อยเลยช่วยๆผมหน่อยนะ คนที่กดแล้วก็ขอบคุณนะครับ บายจุ๊บจุ๊บเจอกันคลิปหน้า